โอเคครับ อ่า มาสอนใช้การรับโทเค็นนะครับ ผ่าน มือถือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ Opera Browser นะครับ โอเค ครับ กดรับโทเค็นนะครับ เนี่ย มันให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ พอใส่เสร็จนะครับ ให้ท่านสังเกตด้านขวามือนะครับ จุดสามจุด อ่า ปุ๊บนะครับ กดค้นหาในเพจ ค้นหาว่า อี เอ เอ นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า รอสักครู่ให้มันขึ้น หนึ่งทับสาม นะครับ อ่ะ อันนี้ หนึ่งทับสี่ ก็ได้นะครับ อ่ะ ปุ๊บ เลื่อนลงนะครับ รอบหนึ่งนะครับ อ่า เป็น สามทับสี่ ปั๊บ ปุ๊บ กดคัดลอก อ่ะ โอเค จากนั้นก็ไปที่เพจโพสต์ วางนะครับ ปุ๊บ เข้าสู่ระบบ โอเค กดทำสองสไลด์ ปุ๊บ select อ่ะ มาแล้วเพจ memory กดเลือกวิดีโอนะครับ อ่ะ ทางรูป อัลบั้ม ขอวิดีโอแล้วกัน อ่ะ ปุ๊บ กดเลือก อ่ะ อันนี้เป็นไตเติลนะครับ เปลี่ยนอะไรก็ได้ ทดสอบ ทดสอบ อัปโหลด มันจะได้เฉพาะบางฟีดนะครับ อันนี้ได้นะครับ อันนี้ อ่า ให้ท่านกดอัปโหลด View Image ด้วยนะครับ อ่า ถ้าไม่อยากกดตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้แล้วก็อัปโหลดปกไว้ก่อน มันจะขึ้นปกนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ กด next อ่า นี่แคปชั่นทดสอบ กด next นะครับผม ปุ๊บ อ่ะ ถ้ากดโพสต์เลยก็คือโพสต์เลย แต่ถ้ากดตั้งเวลาก็คือการตั้งเวลา การตั้งเวลาต้องห่าง สามสิบ นาทีนะครับ โอเค อันนี้ผมกดโพสต์เลย ปุ๊บ อ่ะ โอเค กด no นะครับ ปุ๊บ เราไปดูโพสต์กัน ปุ๊บ อ่า ดูทั้งหมด ปุ๊บ memory ปุ๊บ ที่โปรไฟล์ อันนี้เป็นเพจโปรไฟล์นะครับ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ดูนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้รูปมันไม่ขึ้น จะอัพปกเองก็ได้